ถามว่าทำไมจะต้องมีสมุดจดต้นทุน เอ้า มันติดลบทุกคน save ในการเข้าเนื้อของเรานั่นเอง บางทีนะคะรายได้ 10 บาท 5 บาทไหนก็โอเคแล้ว เซฮายค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่ช่อง Imniceee นะคะ เย้สำหรับคนที่ต้องการจะเคลียร์ของในบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเอ่ย ของใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า หรือว่าของกระจุกกระจิกต่างๆนะคะ แต่ว่าไม่รู้เลยว่าต้องทำยังไงบ้างนะคะ ในปี 2024 นะคะไนก็จะทำคลิปมาบอกทุกคนเลยว่ามือใหม่ที่เริ่มต้นขายของนะคะ จะต้องมีวิธีการยังไงบ้าง โดยที่ไนจะบอกขั้นตอนต่างๆนะคะ ตั้งแต่ต้นจนจบ และสุดท้ายนะคะ ก็จะมีการแชร์ช่องทางในการขายต่างๆ ด้วยว่าขายทางไหนรอดขายทางไหนไม่รอดนะคะ ต้องเกริ่นก่อนว่าไนเองไม่ใช่แม่ค้าออนไลน์นะคะ แต่ไนมีประสบการณ์ขายของมือสองมาตั้งแต่อายุ 16 แล้วค่ะ คือช่วงนั้นนะคะไนก็มีการอยากขายของในบ้านนะคะ เริ่มต้นจากขายเสื้อผ้าของเราเองก่อนนะคะ รวมไปถึงของพ่อของแม่แล้วก็เครื่องใช้อุปกรณ์ต่างๆเองนะคะ ซึ่งประสบการณ์ของไนนะคะ ก็น่าจะสามารถช่วยประโยชน์ให้ทุกคนได้นะคะ ที่ต้องการจะขายของเหมือนกัน จะมายกตัวอย่างนะคะ อย่างการที่ไนจะขายเสื้อเชิ้ตนะคะ ของพ่อไนเองนะคะ ขั้นตอนแรกเลยคือเตรียมของค่ะ ทุกคนจะต้องเอาเสื้อผ้านะคะ ออกมากองกองรวมกันไว้ให้หมดนะคะ แล้วก็คัดแยกว่าตัวไหนดีตัวไหนเสีย ตัวไหนดีก็คือตัวที่ไม่มีตำหนินะคะ ไม่มีรอยขาดรอยเปื้อน ส่วนตัวไหนเสียเนี่ยก็แยกไว้อีกกองหนึ่งนะคะ ถ้าทุกคนแยกกองเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยทุกคนก็ต้องมาตั้งราคากันค่ะ ตั้งราคาในที่นี้นะคะ แล้วแต่ความพอใจของคุณเองบวกกับราคาตลาดนะคะ อย่างเช่นนะคะ เสื้อเชิ้ตแบรนด์ลีนะคะไนก็จะไป search ใน Marketplace นะคะ Facebook อะค่ะ แล้วก็ใน Google นะคะ แล้วก็ใน Shopee ด้วยเผื่อๆไว้นะคะ ว่าราคาตลาดเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ และเราเนี่ยก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะขายราคาต่ำกว่า หรือว่าขายพอดีกับตลาดนะคะ เมื่อทุกคนเตรียมราคาเตรียมอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอน Production ค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะสำคัญมากๆเลยค่ะทุกคน ขั้นตอนที่จะต้องใช้เวลามากๆเลย คือขั้นตอนในการรีดผ้า แล้วก็ขั้นตอนในการถ่ายรูปลงนะคะ หามุมหาแสงนะคะ เพื่อให้รูปมันออกมาดูดีที่สุด ขอติ๊ต่างไว้นิดนึงนะคะ ว่ารูปที่ออกมานะคะ จะต้องไม่เวอร์มาก ไม่แต่งสี จะต้องเป็นสีเสื้อผ้านั้นโดยเฉพาะ แล้วก็ต้องมีความซื่อสัตย์ต่อลูกค้ามากๆเลย หากเสื้อผ้าตัวนึงนะคะ มีสีซีดหรือรอยขาดหรือมีตำหนินะคะ จะต้องแจ้งลูกค้าทุกครั้งนะคะ เพื่อเป็นโปรไฟล์ backup ให้เราในอนาคตด้วยค่ะ เมื่อเราได้รูปอะไรต่างๆมาแล้วนะคะ ทุกคนขั้นตอนต่อไปก็คือการลงขายค่ะทุกคน ถ้าเป็นเสื้อผ้านะคะ ปัจจุบันนี้ค่ะมีแอปเคลียร์ตู้ขึ้นมาค่ะ จะเป็นเกี่ยวกับเสื้อผ้ามือสองโดยเฉพาะ ซึ่งทุกคนสามารถไปสมัครแล้วก็ลงขายกันได้นะคะ และช่องทางที่ 2 ของไนนะคะก็คือ Marketplace ค่ะใช้ 2 ช่องทางนี้นะคะ ในการขายเสื้อผ้าโดยเฉพาะค่ะ และมีหลาย ๆ ช่องทางนะคะ ที่ไนเองก็เคยขายเหมือนกันอย่างเช่นไลฟ์สดไม่ค่อยประสบความสำเร็จในการขายของมือสองเท่าไหร่เพราะด้วยหนึ่งนะคะ เสื้อผ้าที่เรามาขายเนี่ยไม่ได้เป็นจำนวนยกโหล เป็นจำนวนน้อยนะคะ เป็นแค่กระสอบเล็กๆนะคะ คนที่จะไลฟ์สดนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นแม่ค้าที่เขายกโหลกระสอบมาเสื้อผ้าเยอะมากนะคะ เขาก็จะไลฟ์นานมาก ซึ่งนายเองเนี่ยไลฟ์ประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็หมดตู้แล้วนะคะ ก็เลยไม่ค่อยประสบความสำเร็จค่ะย้ำนะคะว่าเป็นแนวทางของคนที่ไม่ได้อยากจะเดินทางอาชีพขายของมือสองออนไลน์นะคะ ถ้าใครคิดแค่ว่าอยากจะขายเทออกไป ไม่ได้อยากจะได้กำไรคืน ไม่ได้อยากจะเข้าสู่ทางแม่ค้านะคะ ก็แนะนำเป็นเคลียร์ตู้กับ Marketplace ค่ะเอาแล้วก็มีหนึ่งช่องทางค่ะลงไว้นะคะเผื่อมีคนซื้อก็คือ Shopee ค่ะ Shopee ก็ลงพวกขายเสื้อผ้ามือสองได้เหมือนกันนะคะ และหนึ่งเคล็ดลับที่สำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ขายเสื้อผ้าหรือว่าขายของในบ้านมือสองนะคะ ครั้งแรกที่ไนท์ขายเองเนี่ยไนท์เข้าตัวเยอะมาก เพราะด้วยความที่ว่าเราไม่มีความรู้เรื่องต้นทุนเลยนะคะทำให้ตอนสุดท้ายเวลามานับเงินเนี่ย เอ้า มันติดลบทุกคน ไม่ได้กำไรจากตัวเสื้อผ้าไม่เป็นไร เพราะว่าเราใส่มาแล้วใช่ไหม แต่ว่าถ้ามันขาดทุนขนาดที่ว่าเราต้องควักเงินตัวเองออก มันก็ไม่ได้ทุกคน นายก็เลยอยากแนะนำสมุดจดต้นทุนตัวนี้นะคะ ทุกคนควรจะหามาใช้นะคะ เพราะว่าเล่มหนึ่งเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งปีเลยทุกคน ถามว่าทำไมจะต้องมีสมุดจดต้นทุน เพราะหนึ่งเราจะได้รู้ว่ารายการที่เราขายออกไปเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เวลาเรามาดูย้อนหลังเนี่ยเราจะได้มีข้อมูล Data ไว้นะคะ ว่าตัวนี้เราขายไปแล้ว เราจะได้ไม่งงว่าไอ้ตัวนี้มันหายไปไหนในตู้เสื้อผ้าเรานะคะสองคือเพื่อ save ในการเข้าเนื้อของเรานั่นเอง ต้นทุนที่นายบอกนะคะ มันไม่ได้มีแค่ต้นทุนของค่าส่งอย่างที่บอก มันมีต้นทุนของการเดินทางด้วยนะคะ บางคนเนี่ยก็มีต้นทุนของค่าไฟฟ้าในการรีดผ้า ค่าน้ำหอมในการพรมเสื้อผ้าให้มันหอมนะคะ ซึ่งของนายเองเนี่ยจะมีค่าส่งและค่าเดินทางนะคะ รวมกันเนี่ยก็ประมาณ 50-60 บาทแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ต้นทุนก่อนตอนแรกนะคะ แล้วก็จะได้กำหนดราคาขายได้ถูกต้อง ต่อมานะคะมาในส่วนของข้างในเล่มกันนะ ข้างในเล่มนะคะ ก็จะมีหัวข้อตามนี้เลยนะคะ ทุกคนก็จะมีวันเดือนปีชื่อสินค้าต้นทุนราคาขายกำไรนะคะ ส่วนใหญ่ไนก็จะไม่ได้ขายอะไรเยอะมากเท่าไหร่ไนเน้นลงแล้วก็รอให้มันปล่อยออกปล่อยออกไม่ได้รีบรอนะคะ ก็จะมีวันเดือนปีที่ขายนะคะแล้วก็จะมี ชื่อสินค้านะคะไนก็จะระบุไปด้วยนะคะ ว่าเป็นแบรนด์อะไร แล้วก็เป็นสินค้ามือหนึ่งหรือมือสองบางทีไนก็มีขายมือหนึ่งบ้างเพราะว่าซื้อมาไม่ได้ใช้เนาะต้นทุนหลักๆ แล้วจะมีแค่ค่าส่งกับค่ารถก็จะตามนี้เลยนะคะ แล้วก็ราคาขายในช่องสุดท้ายนะคะกำไรถ้าเอาราคาขายลบกับต้นทุนแล้วอ่ะผลที่ออกมานะจะต้องไม่ติดลบค่ะทุกคน ถ้ามันติดลบแสดงว่าเราเข้าเนื้อค่ะ <laughs> อย่างน้อยนะคะเสื้อผ้ามือสองนะคะ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ ไม่ต้องคิดว่าจะต้องได้กำไร 30-50% นะคะ บางทีนะคะนายได้ 10 บาท 5 บาทนายก็โอเคแล้วค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยเราก็ได้เงินกลับมานะคะ หลังจากที่เราใช้งานมันไปนะคะ ในส่วนของ ท้ายกระดาษนะคะไนก็จะมี total ไว้นะคะ เพื่อดูว่าราคาต้นทุนกับราคาขายรวมนั้นมันเท่าไหร่นะคะ พอเอามารวมๆกันนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเลขมันเยอะขึ้นจากตอนที่มันแบ่งย่อยรายการเนาะรู้สึกว่าโอ้ก็ดีเหมือนกันนะ อย่างน้อยเราก็มีเงินซื้อเสื้อผ้าใหม่ได้ชุดหนึ่งเนี่ยใครสนใจสมุดเล่มนี้นะคะไนจะแปะลิงก์ไว้ใต้ description นะคะ ร้านนี้ราคาไม่แพงเลยแนะนำให้ทุกคนซื้อมามีติดบ้านเอาไว้นะคะ เพราะไม่ว่าจะขายของมือสองจะเป็น creator นักเขียนหรืออะไรต่างๆนะคะ ก็สามารถมีต้นทุนได้ทั้งนั้นเลย ข้อดีข้อหนึ่งที่ไนคิดว่าการจดต้นทุนนะคะ มันดีมากๆก็คือ เวลาเรามาดูสรุปรายปีแล้วเนี่ย เราก็จะรู้ว่ายอดรวมทั้งหมดในต้นทุนนะคะ กับกำไรที่เราขายไปเนี่ยมันทั้งหมดเท่าไหร่ เราจะได้ไม่ต้องไปย้อนแชทดูนะคะ ว่าเราขายอันนี้ไปเท่าไหร่แล้วก็นั่งนับนั่งนับนะคะ การมี list รายการแบบนี้นะคะ เป็นเดือนเดือนเป็นปีๆไปนะคะ มันเรียบร้อยแล้วก็สะดวกสบายต่อการย้อนกลับมาดูมากๆเลยค่ะทุกคน ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็น trick ของไนนะคะ ในการขายเสื้อผ้าขายของมือสองนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงเนี่ย ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะ หากมีคำถามอะไรต่างๆนะคะ สามารถถามได้ที่คอมเมนต์เลยเดี๋ยวนายจะมาตอบนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนายกันนะคะ แล้วก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย